ก็ข้ามทำกับข้าวให้พ่อไม่ทันเนี่ย
ไปกับกู
เดี๋ยวไปดูซื้อกางเกงในหน่อยพี่จะไปซื้อกางเกงในไป
ต้องไปอีกเหรอ
เออย้อนไปแป๊บนึงให้สุนีมันกลับไปก่อน
อ่ะก็ได้จับพี่ไป
เอ้า
เฮ้ย
ไอ้สองคนที่ใครเนี่ย
ผู้หญิงสวย
ใครอะ
คนแปลกหน้า
แบบเนี้ยสไตล์กูเลย ขอโทษนะน้องสาว
ทำไมจ๊ะ
มีธุระอะไรหลงทางหรือไงคุณ
เป็นคนแถวนี้หรือเปล่าจ๊ะ
ระวังตัวนะพี่
อ๋อ ใช่จ้ะฉันคนแถวนี้
ตายแล้วถ้าเป็นคนแถวนี้พี่เองก็รู้สึกเสียใจด้วย ต้องตกอยู่ในฐานะของเฉลย แต่เอาอย่างนี้ พี่มีข้อเสนอ ให้เธออยู่ดีกินดีและมีความสุขมากกว่านี้
แบบไหนจ๊ะ
ข้อเสนออะไร
เธอจะอยู่ดีและสุขสบาย ถ้าเธอยอมเป็นเมียฉัน
ตายแล้ว อย่าผ่าน
กูไม่ยอมหรอก แหม
อย่ามาพูดจาน่าเกลียดแบบนี้นะ
ผู้หญิงนะเว้ย มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน
รักตกตะกอนหวังนอดมกินหากแม้ ไม่ได้กินคงกลุ่ม
ดูไม่ดูตัวเอง
บังเกิดความรัก มันเข้ามาลุม
ระวังตัวนะพี่
ภายในอกหนุ่มคนนี้ อยากเอ่ยคำรัก
ระวังตัวนะจ๊ะจ้า
อย่าล่วงล้ำ
ออกไปนะ
เพราะถือว่าคนดำ
ไปทางนู้น
มีดี
จะมาขอเขาเป็นแฟนจะมาปากดีอีก
ปล่อยฉัน
ปากดีล่ะ
เจ็บนิดเดียว
เขาเรียกคนดำนะคบง่าย
ได้ฟังดาวร้ายร้อยเล่ นี่
อีหนูระวัง
ทำเป็นลิเก บ้ากาม
บ้ากามเหรอ
ไปเลย
มาจับจ้วง ของห่วงห้ามน้องไม่คำฟังพี่
กลิ่นตัวหอมซะด้วย
คงอดอยาก ปากแห้ง
โอ้ยถูกต้อง
หรือ
นี่
เลย
อย่ามายุ่งกับน้องฉันนะ
ไม่ มีแหล่งหากิน
ไป
ระวังตัวนะพี่
ใช้อภิสิทธิ์ ผิดศีล น้องไม่เคยชินบ่งชี้ บอกกับพี่ชายถอยไปให้ไกล
ทำไม
เพราะน้องไม่ใช่ของฟรีออกไปนะ
ไม่ยอมเหรอ
อย่านะ ไปนะออกไปนะ
พูดไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ยอ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย
หยุด
เฮ้ยอะไรกันหนาเนี่ย
นี่นี่
อ้าวไอ้เต่า
ไอ้บ้า
ไอ้เต่ามึงมาช่วยใครเนี่ยไอ้เต่า
ฮะ
นี่
มึงนี่ร้ายมาก
เฮ้ย ลุกขึ้น
ฮะ
มึงเตะใครเนี่ย
อ้าว
มึงนี่ร้ายมาก
ทำไม
ก็มามากันสามคนมึงไปปล้ำทำไมคนอย่างนี้มึงยังจะเอาอีกเหรอ
เออ
เอ๊ะไม่ใช่ผู้ชายปั้มผู้หญิงมา
ไอ้เวน
มึงเมาหรือเปล่า
เออ
มาที่ไหน
ไอ้สองคนนี้มันไล่ตามกูมามาเตะกูทำไม
เออ เหรองั้น
มึงนี่
เออ
ก็โทษนึกว่าคนอย่างนี้มึงยังจะปล้ำเขาอีกเออขอโทษขอโทษขอโทษคนสวย
ปาโต ทั้ง
เฮ้ย
ขอโทษนะ
ไม่ต้องเลยเตะกู
พวกมึงเป็นใครกันวะ
อะไร อ้าวจะเป็นใครอ่ะก็คนสุโขทัยนี่ไงรู้เข้าใจเปล่า
ระวังจะเหยียบ
แอกแอกไอเวนยืนยังหมาขย่งเยี่ยวนะมึงเนี่ย
พูดมาได้อย่างเต็มปากคนสุโขทัย
อ้าวทำไม
<laughs> ก็ไม่ผิดอะไร ไก่พวกทาสชาติเฉลยหรอกเว้ย
อ้าว
เพราะอะไรมึงพูด
กูจะบอกให้รู้
พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
ยังไง เออ
กูได้นามเจเลง เป็นทหารคู่พระไทยของพระองค์ท่านสังฆทัต แห่งกรุงหงสาวดี
อ้าว
เฮ้ย คนหงสา
เฮ้ย พบศัตรูแล้วนี่หว่า
ชั่ว เฮ้ยมันมีอาวุธ
เออ
จัดการไปเลย
หาอาวุธไว้กูสิ
เอานี้ไปก่อน
โธ่ นี่นี่คนหงสา
อย่าทำปากกล้า เลยพวกหงสาวดี
อืม
ไอ้พวกเฉลย
ขอโทษนะจ๊ะ
มึงสร้างความระยำ
ว่าเราจะเลย
ต้องเลย
คิด ย่ำยี ถ้าหากอวดดีลองได้
โถ
ไม่ได้ปืนมัน
มึงจะแน่ สักแค่ไหน เฮ้ยกู
จะสู้ได้หรือเปล่าพี่
ก็ไม่
ไอ้นั่นไม่เท่าไหร่แล้วไอ้เนี่ยนี่ระวัง
คิดหนี แม้จะล้มพับ
อ่าฮะ แอกแอกแอก
หรือดับเป็นผี
แอกหน้าถีบนะมึงเนี่ย
ไม่ยอมหลบหนี ไปไหน คิดดีแล้วหรือ มึงจะดื้อรั้น วันนี้ มึงอันตราย
เฮ้ยระวังตัวเพื่อน
กูอยากจะรู้ฝีมือมีดีแค่ไหนกันเชียว
เออ เออ
ถ้ากูไม่มีดีพอกูไม่สามารถนำพวกมึงมาเป็นเฉลยได้หรอกเว้ย
เฮ้ย
เราเฉลยจะได้
นี่แหละ กูจะแก้แค้นให้กับพ่อและแม่กู
เอาเลย
ลองตัวนะเฮ้ย
ไม่ต้องกลัวแหมเพื่อนเราเก่งขนาดไหนก็รู้อยู่แล้ว นาย
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่กู
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราไว้เราไว้เฮ้ยเราไว้อย่าให้ไปไหน
ไอเดียวมึงตายแน่ไอเดียว
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย
ปะโถกูบอกให้แทงมันไม่ง่ายจริง
วิ่ง
ไอ้คนหลังเนี่ยแหมหน้าแทง
พี่หนู
เอาไว้ไว้ตะคน
อย่าไปทำเลยสงสาร
ไว
มึงวะ
มัน
อะสิ
เก่าเว้ย
เออเออคุณผู้หญิงต้องขอโทษด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยผิดตัว
ต้องไปขอบคุณเขาหน่อยลูก
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้สวยๆทั้งนั้นเลย
ไอ้ไอ้มันมันเจรจาก่อนดีกว่า
สวยตะเล็กในคนเนี้ยเนาะ
เออ
ผู้หญิงเนี่ยเขามากันสามคน
เออ
ทำไม
เรามากันสี่คนเนี่ยเรามาแบ่งกันก่อนดีกว่าเพื่อเป็นการไม่ทะเลาะกัน
เออเฮ้ยเขาไม่ใช่แตงโมนะ
แบ่งยังไง
ก็คือว่าจะแบ่งก่อนว่าใครจะชอบคนไหนใครจะจีบคนไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะเป็นการทะเลาะกันเดี๋ยวมันจะกักกันนะดิ
อ๋อ
แน่นอนนะ
เออ
อ้าวงั้นกูเลือกก่อน
เอางี้ เอา
อ้าวชุดแดง
เฮ้ย
ไอ้มึงนี่ฉลาดไอ้เต่า
ไม่ได้ผมเป็นพระเอกต้องให้เกียรติผมเลือกก่อน
งั้นมึงเลือกก่อนเพื่อน
เออ
จัดการ
ถ้าให้งายสิงเลือกแล้วก็งายสิงก็เลือกนุ่น
ชุดแดง
ชุดแดงสี
แดง
เอา
เอออ้าว
เดียวกัน
แล้วมือเละๆแท้ๆไว้กูไอ้นั่น
เออ
อะไรเละเทะ
เละเทะไหนแล้วสวยๆทั้งนั้น
บ้าสวยอ่ะ
งั้นผมเอาเด็กเหมือนกันเอาสีม่วง
อ้าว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 
อ่า
เอา
อ้าวโอเค
พี่หนู
เอาเลย
ไอ้ไอ้ไอ้ตุนละ
ไปขอบคุณพี่เขาหน่อย
กูจะบวชแล้ว
โอ้โห
ตัวเอง
อืม
เออ
หา
มานี่สิ
แหมไอ้เวรใช้
ใช้มือฝรั่งปักเชียวนะ
เออ
อืม
มีมารยาทหน่อยสิวะ
ของกูตองคนนี้
โอเค
อนาคตมึงจะเข้าคุกนะเพื่อน
เออน่าไม่ติดหรอกนะ
เออ
ขอเปลี่ยนจากลูกมาเป็นพ่อได้ปะ
โอ้ย
แม่
อายเขาไหม
มันจะเปลี่ยนไซส์มันขอเปลี่ยนไซส์
มาชอบแกซะแล้ว
ไม่ละเออ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ไหวไหม
หนูเหรอจ๊ะ
จ้ะ
ชื่อสุสานจ้ะ
เธอ
แหม
สุสานกูไม่สบเลยเหรอ
ไอ้ชื่อยังน่ากลัวแล้ว
ชื่อของหนูจ้ะ
เรามาร้องเพลงกันดีกว่า
สุสานมันน่าจะคู่กับพี่นะ
เพลง
เพลงคู่ร้องได้ไหมเพลงคู่เพลงคู่
โอ้โหหนูร้องได้เพลงคู่เพลงเดี่ยวเพลงเยี่ยวเพลงตบหนูร้องได้หมดเลยจ้ะ
เอาเพลงคู่พอ
ได้จ้ะ
ร้องได้แน่นะ
ร้องได้
แก้วตา หันมาฟังพี่จะบอก
มีเมียแล้วไม่เอา เป็นเมียหลวงไม่เอา เป็นเมียน้อยไม่เอา
ทำท่าจะเอาเรื่องนะเนี่ย
มีเมียแล้วไม่เอา
น่า
มีผัวแล้วไม่เอา
เออ
เป็นผัวหลวงไม่เอา
อย่า
เป็นผัวน้อยไม่เอา
ไม่ดี
มีผัวแล้วไม่เอา
ใช่บาปกรรม
ทำฉันดีแต่กลัวว่าหูเธอดำ
หูไม่ดำแต่กลัวว่าหำไม่ดี
อ้าวไปถีบมันทำไมน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
แน
ทำไมเนี่ย
่
อะไรอ่ะ
ยังไง
แน่
มันว่าผมไม่ดีพ่อ
อ้าว
ว่าอะไร
มันร้องไปได้ไงว่าไม่ดี
อ้าว
มา
มึงก็ยังไงนี่หนูทำไมไปว่าเขาแล้วลูก
เออ
เออ
หนูไม่ได้หยาบอ่ะพี่
เออ
โอ้ยเรียก
ทำไมอ่ะ
โอ้โหเรียกแกพี่
เรียกพ่อเรียกพี่ดิ
ไม่หยาบยังไง
หืม
อ๋อลืมไปพ่อ
ทำไม
ไปว่าเขา
ที่เมืองนอกหำเขาแปลว่าดอกกุหลาบ
เหรอ
นั่นนะสิสงสัยมันจะนั่นแน่ประเทศไทยเขาเรียกหำ
ประเทศไหนอะ เหรอ
ครับ
ถ้าประเทศนอก
ประเทศไทยเขาเรียกกุหลาบ
แต่ที่
ประเทศไทยเรียกกุหลาบ
ประเทศไทยเรียกกุหลาบ
อืมแต่เมืองนู้นเขาเรียกหำ
เออ เมืองไหนล่ะ
เออ
เมืองสเปน
อ๋อ
สเปนสเปนเขาเรียกหำ
งั้นกูย้ายไปสเปนเลย
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
มึงจะไปทำไมอ่ะ
อ้าว อุ้ยโง่วันที่สี่กุมภาวันวาเลนไทน์กูจะได้เดินแจกหำเขาเสียเออ
เฮ้ย น่าเกลียดตายเมืองไทยน่าเกลียด
เหรอเมืองสเปนไม่เป็นน่าเกลียด
นั่นแหละ ไม่น่าเกลียด
แล้วเขาแจกกันคนละกี่หำที่สเปน
หำเดียวสิจ๊ะถ้าคนเดียวแจกหลายหำอย่างเงี้ยรับไม่ไหวแน่
เออ
เอ
ว้าว
อเสด็จโอ้เป็นอันว่าเสด็จเอา
เดี๋ยวเต็มมือเต็มมือเออ
ฉันรู้มันเคยไปอยู่สเปน
จัดการ
อ้าวแกแกไม่
เออ
เออเอาหน้ากูอยาก
ไม่คุยกับแฟน
อีโด
เออ
ไปขอบคุณพี่เขาหน่อยลูกไป
อื
มึงอย่าไปร้องเกี้ยวอย่างไอ้
ม
ขอบคุณมากนะคะ
มันเมื่อกี้นี่นะ
ที่ช่วยสุนันท์ไว้อะ
ไม่เป็นไรครับ ถ้าไงต่อไปอ่ะ
นี่สุนันท์
จะเดินไปไหนก็ดูแลตัวเองด้วยเพราะ
ชื่ออะไรอ่ะ
สุสาน
ชื่ออะไรอ่ะ
ว่าแถวนี้มันอันตรายเหลือเกิน
เต่า
ขอบคุณมากเลยนะ
จ้าชื่ออะไร
มึงจะเป็นลูกกูได้ไหม
แ
เธอ
เนี่ย
รกพบก็ผูกพัน
ฮะ
ตัวพี่นั้นเริ่มหวั่นไหว สวยจริงยิ่งถูกใจ ลูกสาวใคร แล้วแม่คุณ สวยสุด สะดุดตา ใจข้าเริ่มว้าวุ่น ได้เห็น
เพื่อนกัน
นับเป็นบุญ อยากได้แม่คุณเป็นคู่ครอง
ว่าหลาน แน่เจอ ก็พาใจ ฟังบรรยายพี่ยกย่อง มารำนำพร่ำทำนองคิดจับจอง
แหมให้แล้วเหมาะเจาะแมะแจะ
ไม่ต้องห่วงอ่ะ
เป็นคู่ใจ
กันเว้ย
ฟังคำของตัวพี่ความหมายมีเชื่อได้ไหม
ไปไหนมาให้เขาปล้ำเนี่ย
บอกรักมาแล้วกี่รายกลัวพี่ชายจะหลอกลวง
น่ารักทั้งคู่เลย
หอมหน่อยจะได้ไหม
เฮ้ยรวดเร็วซะด้วยเฮ้ย
ไม่ได้เจ้าของหัว
นั่นน่ะสิ
ใครล่ะตะต่อยเหรอ
งั้นประคองเกี่ยวแขนควง
เสียวสารสวงไม่สางซา โดนมือชายเหมือนไฟ มาเช้า
งั้นขอกอดเลยดีกว่า
วัยรุ่นมันใจร้อน
สองเรา รักปักอุราไปจนกว่าชีวาวาย
นั่นน่ะสิ
อืม
เฮ้ย
เขาจูบกันแล้ว
เปียบ อ่า อ่ามึงมันไม่หอมกันบ้างล่ะ
เฮ้ยไอ้หนุ่มแปลกหน้ามึงมาจากไหนเนี่ยมึง
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยใครวะ เฮ้ยใครวะเร็ว
ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้
เอ๊ะ
พ่อจ๋า
ไอ้
พ่อจ๋า
อ้าว
ปล่อยปล่อยปล่อย
ใจเย็นใจเย็น
เออ
อ่า
เจ๊ไหมวะ
ใจเย็นใจเย็น
เออ
พ่อจ๋า
ใจเย็น
เออ
พี่เขากลัวมีด
เอา อ่าอ่าอ่าอะไร
เออ
ตายแล้ว
อะไร
เออ
หวาดเสียว
อะไรอะไรอะไรแหมไอเวรเอ้ยกลัวมีดกลัวมีด
พี่เขากลัวมีด พ่อวางมีดแต่พ่อ
เนี่ยกูบอกแล้วว่าพรเทพอัดต้องนานแล้วเรื่องเนี้ย
ทำไม
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ไม่ยอมอัดเพลินนะเจ๊เออ
น่าเกลียด
ปล่อยเดี๋ยวนี้
น่าเกลียดอะไร
เดี๋ยวเขาใจเย็นฮะ
แม่งูเอ้ย
ไม่เล่น
เล่นเหอะแม่งู
เออ
ฉันบอกว่าฉันไม่
เอ้ย
จะเรื่อง
เล่น
เล่นเซ่
ไปไหนวะเนี่ย
เออ
แม่งูเอ้ย
เอ้ย
กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อโศก
เอาโยกไปก็โยกมาแม่งูเอ้ย
เออ
บอกว่าไม่เล่น
เล่นเถอะ
เออ
แม่งูเอ้ย
เอ้ยร้องไหม
ร้องยังไง
ยังไง ร้องผิด
ร้องยังไง
แม่งูเสย
เฮ้ยไอ้มึงก็
ไม่มี
ถ้าเสยอย่างเดียวไอ้ผี
ต้องเอ๋ยสิ
งู
เออ
จะมาเสยอะไร
มันเสยหัว
เออ
ไม่ใช่เหรอ
เออแม่งูเอ้ย
อ้าว
เอ้ย
กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อทราย
เอาย้ายไปก็ย้ายมาเอากินหัวกินหางกินกลางตลอดตัวเฮ้ย
ไอ้
เดี๋ยวก่อน
จะไปไหนอ่ะ
เอา
โอ้
โอ้โห
พ่อจ๋า
ไอเวนกอดกันไม่รักเจ้านะ
พี่ก็กลัวมีด
เออ
พ่อจ๋า
อ่ะครับวางมีดก่อนครับวางมีดอ่า
เนี่ย
พี่ก็กลัวมีด
วางแล้ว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 วางมีดแล้ว
เฮ้ย พอเขา
เนี่ย
กลัวมีดอ่ะ
วางมีดแล้ว
เออ
แยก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 
กูว่าหลบไปหลังโรงละครเนอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
กลัวกลัวจัด
ไปทำไมอ่ะ
นั่นแหละ
มันจะกลัวอะไรขนาดนั้นเนี่ยเขาวางมีดแล้ว
อ้าว หวังแล้ว
วางมีดแล้ว
พี่
เอ้ยเออ
พี่
ทำไมกูจะมีลูกซะตอนนี้
ทะลึ่งว่ะ
เออ
พี่จะไปแล้วเหรอ
ไป
พี่จะไปแล้วเหรอ
เออ
อีกนิดไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
อีเวนนี่แสดงว่า
มานี่เลย
เฮ้
ติดเอาอีกเอา
ย
โอ
เอาสลับ
เอ้า
้ย
นี่
เฮ้ย
พี่บอกแล้วว่าอย่าไปพี่บอกแล้ว
เตา
เนี่ย
ฮะ
มึงก็ก็กูนี่
อ้าว
เอา
ผิดคนเหรอ
แล้วไปลูก
ว้าย
ลูกตูดลูกก้นเขาเลยไปเขานางเอกเนี่ย
ฉันเผลอไปอ่ะ
กูก็นึกว่ามึงอะสิ
นี่
เออขอโทษขอโทษ
แกไม่เท่าไหร่อ่ะนี่ยิ้มเลยไม่ปัดป้องเลยคิดอะไรกันมะเนี่ย
เออ
เดี๋ยว
เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะเออเดี๋ยวก่อนจะพ่อ
พ่อ
ใครเรื่องใคร
มานี่มานี่
เออ
ใครอะ
เฮ้ยไอเต่ามีเรื่องเว้ย
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
พ่อฉันเองจ้ะเออ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
คนดี
พ่อ
สุนัน
ผู้ชายพวกนี้เป็นคนดี
พ่อจ๋า
สุนันอ่ะสุนีน้องเจ้าไปไหน
เออ
อีกคนนึงอ่ะ
สุนีกลับบ้านไปแล้วพ่อจ๋าพ่อฟังฉันก่อนนะ
กลับบ้าน พ่อเป็นห่วงลูกรีบกลับมาแล้วนี่มาเกิดอะไรนี่ชายกลุ่มนี้
เอาเฮ้ยเฮ้ยแล้วมึงไม่เอาลูกไปคืนเขาเนี่ย
เป็นคนมาจากไหนกันเนี่ย
เออพ่อจ๋า
มึงไม่เอาลูกไปคืนเขา
อีเวนนี่ก็เกาะกันเป็นลูกลิงเลย
พ่อฟังสุนันท์หน่อยนะ พอดีว่าสุนันท์น่ะกับพี่อีกสามคนเนี่ยออกมาซื้อกับข้าวและสุนันท์เนี่ยนั่งพักอยู่จ้ะแล้วมีผู้ชายอยู่สองคนเนี่ยเข้ามาลวนลามขอความรักสุนันท์สุนันท์ไม่ยอมเขาเลยปลุกปั้มสุนันท์มาผู้ชาย
อ้าว
รู้ความจริงแล้ว
สี่คนเนี้ยเขาช่วยสุนันท์ไว้จ้ะ
อ่าเขาเป็นคนดีเหรอลูก
เขาเป็นคนดีจ้ะพ่อ
ผมไม่ใช่คนร้ายหรอกครับครับผมช่วยลูกสาวพ่อไว้
ครับ
ขอบใจนะที่ช่วยเหลือลูกสาว
ครับ
ครับครับครับ
ฉันเข้าไว้
ไม่เป็นไรครับ
เอาแล้วมาจากไหนกันเนี่ย
คือว่ามาจากวัดครับผมสี่คนเป็นเด็กวัด
มาจากวัด
ฮะ
พ่อเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเดี๋ยวใจเย็น
เห็นไหมไอเด็กวัดเด็กวาเห็นไหม
ทำไมเนี่ยทำไม
อะไรอะพ่อเขา
มันโมโห
ทำไมน่ะ
เป็นเด็กวัดเสียหายเลยเล่า
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเด็กวัดเด็กวานอนศาลาห่มผ้าผีพ่อไม่ต้องการ
อ้าว
ถ้ามันจะคิดมีเมียต้องไปมีเมียหมานั่น
โอ้โห
พ่อพ่อพูดอย่างนั้นล่ะ
ไปเลยไปเลย
แกทำไมพูดอย่างนั้น
ว่าเราจะได้
เด็กวัดเด็กวานอนทลาห่มผ้าผีมีเมียหมาใครๆก็โจทย์ประจานว่าขานเด็กวัดแบบเนี้ย
เออ
นั่น
เออ
เด็กวัดมันเสียหายตรงไหน
อืม
แล้วใครจะทำไมหมาได้
อืม
เฮ้อหมานั่นเป็นไงลูก
ร้อน
ไอ้
เฮ้ย
ไอ้เวน
รู้ได้ยังไง
เออหมานั่นมันใครไปทำผู้ยี่ผู้ยำได้นี่ช่วยเหลือไว้ไม่สำคัญหรือไงเนี่ยเฮ้อ
ไม่เคย
ไม่สำคัญไม่ต้อนรับคนแปลกหน้าไปออกจาก บ้านเรือนฉันไปนี่เขตบ้านของฉันไปเลยไม่ต้อนรับ
ขนาดช่วยลูกสาวไว้นะ
ก็
ช่วยรับแค่เป็นเด็กวัดเนี่ย
ช่วย ใช่
เอาจะไปง้ออะไรวะคนแบบนี้
ไปไปเลย
ใช่
เออกลับได้
ไม่คิดเลย
เออ
คนไม่มีน้ำใจเลย
ว่าคนสุโขทัย
มาอะไร
ช่วยลูกสาวไว้แท้
เออ
กลับมาไล่กันอย่างหมูอย่างหมาเช่นนี้
พ่อจ๋าไล่
ใช่
จะขอบคุณสักคำก็ไม่มี
เขาจริงๆเหรอ
เออ
ถ้าหากแม้ว่าพ่อฉันยังอยู่แล้วก็
อืม
ท่านไม่มีสิทธิ์พูดกับเราอย่างนี้แน่
เออ
อยากรู้เหลือเกิน
ไป
พ่อของเจ้าเป็นใครวะใหญ่โตมาจากไหนช่วยบอกข้าหน่อยสิ
ถ้าเจ้าอยากจะรู้เราจะบอกให้ว่าแท้จริงแล้วพ่อเราชื่อขุนศึกมเหสวนแม่นวลจันทร์
ไปไป ไปเลย
ฮะ
ไปเลย
ลูกไอ้ขุนศึกมาเห็นเดี๋ยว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 
ไป
เฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อน
ไอ้แกนี่เรื่องมากนะเนี่ย
นี่นี่พ่อหลวงราชภักดี
เออกลับมา
อ้าว
เป็นเพื่อนกับไอ้ขุนศึกมเหสวน
อะไรพ่อ
เฮ้ย
คุณหลวงราชภักดี
ใช่แล้วลูก
สวัสดีครับพ่อ
เฮ้ยได้กินข้าวแล้วเว้ย
โอ้โห ไม่นึกเลยว่าจะมาเจอพ่อเนี่ย
ไป เฮ้ย
ไอ้
เขาไล่อย่างหมูอย่างหมาจะไปไหว้ถึงว่าไป
ตาย
ไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปเกรง
เจอเจอแล้ว
ไอ้เตา
เอ
เจอแล้ว
กำลังเข้าใจผิดด้วยคน
้ย สี่คนไปตายก็เอาดาบหลังดาบหน้าเหรอ
ดาบหน้า
เผื่อข้างหน้าไม่มีดาบมาไป
เฮ้ย
โอ้จริงแก
เดี๋ยวก่อนจะได้แหม
ไอ้ไอ้เต้า มึงนี่ใจร้อนไปได้
เอาร้อนสิวะ
เออ
ก็ไล่แห่ยังหมูยังหมาเนี่ยทำไม
รู้เขาชุเออแน่
จะงอนไปถึงไหน
เอาคนอย่างไอ้เต่านะไม่ใช่คนงอนกะเละกะละ
ทำไม
ทำไม
ลงได้ตั้งใจงอนแล้วงอนทั้งตัวแช่ไหมแช่ไหม
แน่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  แหม
แน่
ไอ้เวรเลย
ไป
ถ้าหากว่าเจ้าไม่อยู่ไม่เป็นไรทุกคนอยู่ได้
เออ
ครับ
แต่ไอ้เต่าไปเลยไปเลย
แต่พ่อ
ฮะ
แน่แน่
หาหาทำไม
มาใหม่
ทำไม
เนี่ยทำไมกลัวพ่อแขนหลุดนะกูไม่กลับจริงๆงั้นเนี่ย
ทำไม
กูเขาไล่แกไปแล้ว
เอ้ยแกทำไงเมื่อกี้
ไปเลยไปเลย
ในอีตอนอย่างเงี้ยกูไม่เห็นกูเห็นได้ตอนอย่างเงี้ยเนี่ย
แหมไปไม่รอดอ่ะสิ
แสดงว่าจะอยู่
ไปรอดโธ่
แสดงว่าอยู่บ้านนี้
ครับกินข้าวฮะ
พ่อเป็นเพื่อนกับขุนศึกมเหสวนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เออ เออนั่ง
ถามไทยกันก่อนเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้กินข้าวนี่ลูกสาวพ่อเองเออ
เออจะได้กินข้าวกินปลากันทันที
พ่อครับ
แล้วเป็นไงแล้วพ่อเจ้าไปไหนขุนศึกมเหสวน
คือตอนนี้ ผมได้ข่าวมาจากลุงแววลุงแววบอกว่าพ่อกับแม่ผมถูกชาวหงสาวดีฆ่าตายหมดแล้วครับ
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงขุนศึกมเหศวรอยู่ยงคงกระพันจะตายได้ง่ายได้แบบนั้นเป็นไปได้หรือวะ
ตายแล้ว
เรื่องนี้ผมก็ไม่รู้เป็นความจริงเช่นไรแต่ตอนนี้ความแค้นในอกผมมันแน่นเกินที่จะบรรยายผมอยากจะไปแก้แค้นให้กับพ่อผม
เอาละละใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปอยู่บ้านพ่อก่อนพ่อมีลูกสาวพ่อมีลูกสาวอีกคนหนึ่งสุนีสุนัน
กินข้าว
และเนี่ยโอ้
นี่สุสาน
เออสุสานเดี๋ยวไปบ้านพ่อพ่ออยู่กับแล้วมีแม่เจ้าอีกคนหนึ่ง
อ๋อแม่มี
มีแม่เจ้าอีกคนหนึ่งชื่อลำดวนเมียพ่อเมียพ่อแต่พ่อเองอ่ะ
เมียพ่อละว่า
พ่อแม่ตายหมดแล้ว
ไม่จริง
เอาอีกแล้ว
เอ้า เป็นอะไรอีกแล้วนะ
เต่า เต่าเป็นไรไป
กูไม่เชื่อ
พ่อไปทำอะไรให้เขาโกรธหรือเปล่านะฮะ
เต่าใจเย็น
มันเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไง
เต่า
เอ้าเดี๋ยวก็ตกแค่
เต่าเป็นไรไปอีกแล้ว
พอเป็นไรเนี้ย
พี่เต่าเป็นอะไรอ่ะ
เต่าใจเย็นตั้งเต่านะ
ตาเป็นสีชมพูหูตั้งเลย ใจเย็นๆพี่เต่าเป็นไร
เต่าใจเย็นเต่า
พ่อ
ใครเป็นอะไรอ่ะ
ก่อนเคยเห็น
พ่อ
กันอยู่ ลัด ลัด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหวดหน้าเลย
มึงจะเตะพ่อทำไมเนี่ย
เอาไงอ่ะ
แกร้องผิดอีกแล้ว
คิดอะไร
ก่อนเคยเห็นกันอยู่
ลัดลัดเออ
หลัดหลัด เออแกร้องถูกนี่หว่า
ถูก
แล้วข้าไม่เตะแกใหม่วะน่ะ
เออ
เออไม่เป็นไรไม่
เป็นอะไรอ่ะ
ไปแล้วมึงในเตา
เป็นไรเพื่อน
อ่ะ
เป็นอะไรร้องห่มร้องไห้เป็นอะไร
ผมรู้ว่าใครตายผมใจคนใจอ่อนฮะ
ครับ
จ้าพ่อ
ไอ้ตาเป็นคนใจอ่อนครับ
พ่อแม่ของฉันที่ตายจากไป
และศพอยู่ที่ไหนผมจะไปร้องตะแคง
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องร้องเลยตอนนี้เผาไปหมดแล้ว
เสียดายจัง
กลับบ้านไปกินข้าวกินปลากันเถอะจ้ะ
เดี๋ยว ไปในเมืองหลวงไม่กินข้าวแล้วจะพาเจ้าทั้งหมดนี้ไปเป็นทหารของราชบุตรราเชน
เฮ้ย
เฮ้ยชื่อนี้ชื่อคุ้นๆว่ะ
ชื่อคุณคุด
ทำไม
เอาชื่อราเชน
ราชบุตรราเชนแห่งสุโขทัยตอนนี้กำลังจะเถลิงราช
ไอ้เต่า
แล้วไปไหนตอนเนี้ย
เอาไปเรียนวิชาในสำนักคงจะกลับมาเนี่ยไวๆนี่แหละ
เฮ้ยไม่ใช่เพื่อนเราหรอกไอ้เชนอยู่วัดไม่ได้อยู่สำนัก
เฮ้ย
แล้วไอ้เชนกินตะปูเค็มไม่ใช่กินหมูเห็ดเป็ดไก่มันจะเป็นคนคนเดียวกันได้ไง
เออ เฮ้ยชื่อคนเรามันเหมือนกันได้
เออเหมือนกันได้
เอางี้สิครับพ่อ
อย่างกูนี่
ทำไม
นะชื่อแบบนี้ยังไปเหมือนเอาธงชัยแม็กอินไตเลย
แหม จะถีบกลิ้งเลย
เฮ้ยไปกินข้าวกินข้าวพ่อ
พ่อครับ
อืมข้าว
คือตอนนี้ผมไม่ต้องการที่จะกินข้าวแล้วผมต้องการที่จะเข้าเมืองอยากจะเป็นทหารไม่ไวครับ
เอ้า
อ้าว
อยากเป็นทหาร
ครับ
เดี๋ยวพ่อพาเข้าไปเป็นทหารในเมืองหลวงแล้วก็มุ่งหน้าตามหาพ่อเจ้าไง
ได้เลยครับ
ไปชวนเข้าไปเดี๋ยวพ่อจะ
เออ
ให้แม่เจ้าทำกับข้าวกินข้าวกินปลาที่บ้าน
มันไม่กินข้าวหรอวะ
จ้ะเออถ้าอย่างนั้นน่ะพี่ไปบ้านฉันไปกินข้าวกินปลาก่อนนะจ๊ะ
เออเห็นดีด้วยเว้ย
สุนันจ๋า
ไปที่บ้าน
ในการครั้งนี้พี่ต้องขอบคุณเธอมาก
เดี๋ยวทอดซี่โครงหมูให้กิน
ที่เธอมีน้ำใจต่อพี่แต่พี่คงจะนิ่งนอนใจไม่ได้หรอกเพราะว่าในการครั้งนี้ความทุกข์พี่มันแน่นเต็มอกพ่อครับ
อ้าวทำไมจะรีบไปไหนอ่ะ
ผมจะรีบออกไปตามหาพ่อแม่ผมว่าแท้ที่จริงแล้วท่านยังอยู่หรือเปล่าถ้ายังไงแล้วก็การไปครั้งนี้อาจจะต้องเข้าถึงเมืองหงสาวดีหากแม้ภายในเจ็ดวันผมไม่กลับมาขอให้พ่อนั้น ยกกองทัพไปช่วยผมด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อจัดการทางนี้เองเออลากันซะลากันซะลูก
ถ้าอย่างนั้นนะ พี่ไงสิงห์เดินทางครั้งเนี้ยขอให้พี่เดินทางโดยปลอดภัยและกลับมาไวๆนะจ๊ะ
โชคดีนะจ๊ะ บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
เอิงเอย
แล้ว
ตั้งใจ
เฮ้ยไม่ได้กินข้าวเลย
เอิงเอยไม่ได้ช้า
ไม่ได้กินนะเจ๊
สวัสดีค่ะ
เออเออ
พ่อ ลานะพ่อ
เออเอยตัว
โชคดีโชคดีโชคดีทุกคน
กลับมาหาตัวเล็กนะจ๊ะ
ข้านี้เออ
จ้า ถ้าอย่างนั้นพี่รีบไปรีบมาโชคดีนะ
ขอให้พี่ชนะนะ
กินข้าวเผื่อผมด้วยแล้วกันพ่อ
พี่นะ จ้ะ
จะสืบดูให้รู้แน่แล้วพี่จะรีบกลับมา
รีบไปรีบมานะพี่นะ
ฝากด้วยนะครับพ่อ
โชคดี
ครับไปจ้ะพ่อ
ดูแลตัวเองด้วยจ้ะ
ชาวบ้านเขาลือมันไม่ใช่เรื่องตลก ลือว่า ผมตก น้ำตาย แต่ดวงยังดี รอดกลับมาได้ คิดแล้วยังไม่หาย เป็นห่วง ห่วงลูกเมียหาย มาไกลห่าง ผมหมดหนทาง ตามหา หลวงพ่อ ถ่ายไว้หัวใจผวา กำยังติดบา เป็นบ่วง ท่านช่วยผมนี้ ขึ้นมาจากน้ำ ท่านช่วยผมนี้ ขึ้นมาจากน้ำ ให้ยึดหลักธรรม เป็นฐาน ใกล้หมดเวรรออีกไม่กี่วัน ดังคำที่ท่าน เอ่ยทวง ลืมเรื่องตรอมตม ให้คมสติ ผมไม่ขอลิง กิเลส ความชั่วขอเพ่น บำเพ็ญเพศ ไม่เอากิเลส มาพ่วง จะตามหา เจ้านวลจันทร์ จะรออีกสักวัน ก็คงไม่ไหว เป็นห่วงจริงๆยอดดวงใจ จะตามเสียให้หายสิ้นห่วง จะชักมาพา ตามหาเมียพี่โชคดีหรือไม่ดีเสี่ยงดวง
มูบรูท Whitening Underarm Cream ครีมดูแลผิวใต้วงแขน สูตรไม่มีสีสังเคราะห์และสารพาราเบน ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขนของคุณ สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด